สวัสดีครับ พบกับร้านARM UTCC อุ้ยเหมือนเดจาวูเลยอะดูเหงื่อเดี๋ยมันถ่ายไปแล้วนะ เมื่อกี้เสร็จไปแล้วนะ พี่ลืมกด record <laughs> ฮัลโหลเลยฮะ <laughs> วันนี้นะทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า New Vespa 150cc รถปี 15 จด 16 ทะเบียนโอนภาษี 67หล่อเลยอุ้ยคันนี้ผมแจ้งก่อน คันนี้รถทำสีมาทั้งคันนะ เจ้าของเก่าเก็บงานมาแล้ว ก็คือเขาว่ารถสีไม่สวยอ่ะเขาก็เลยจับทำสีใหม่เลย พอสีใหม่แล้วเราก็ไม่เห็นตำหนิเลยนะว่ามันจะยังไงนะ สีผมให้ประมาณสัก 80% แล้วกัน ยางเยิงยังได้เยอะอยู่เลย ยางหน้าหลังเยอะแน่นอนนะสี 80% ก็มีกระจกปลายแฮนด์หูยหล่อดูดิผมบอกว่ารถทำสีใหม่แล้วดูตำหนิยังไงเนี่ย ตำหนินี่แทบไม่มีเลยนะ โอ้ยางหน้าหลังเหลือเยอะ คันนี้ทะเบียนโอนภาษี 67 ใช่ไหมเป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวผมบอก story ก่อน อันนี้ก็คือลูกค้าเขาอยากได้สีดำนะอยากได้ปีใหม่ก็เลย turn ของเราออกไป เอาคันนี้มา turn โอ้โหแต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมถ้ามีรถเบื่อแล้ว เราก็รับ turn นะ ผมก็ลืมไปช่วงนี้ทำไมหารถยากจังวะอ๋อ ไม่ค่อยได้บอกว่าร้านเราอะรับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะ turn ก็ยินดีเลยเบาะเบอร์เดิมนี่เบาะเดิมเดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันนี่เป็นไงเลี่ยมแป๊ดเลยเป็นไงเครื่องเดิมนะ แล้วก็มีกองเลสอะไรพวกนี้ แต่ว่าเราถามช่างเรียบร้อยแล้ว บอกพี่มีลูกตรงลูกโตไหมบอกไม่ใช่มีกองเลสอย่างเดียว แล้วรถก็ service มาเรียบร้อย น้ำมันเครื่องใหม่อะไรเรียบร้อยแล้ว ดูเลขไมล์กันเลยนะครับ ให้ดูรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้ว นี่เลขไมล์คันนี้ 41,000 ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลย เป็นไง ฟังเสียง เครื่องเดิมอันนี้นะตอนเบิ้ลนี้ไม่มีเสียงเลย โอ้ยเสียงป้ายทะเบียนแล้วกลัวรถพุ่งมันไม่กล้าเบิ้ล เป็นไงพอเดินเบามีเสียงข้างหน่อยๆนะเห็นนะ นะตึ๊ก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 แต่เราบิดแล้วเงียบกริบนะบิดมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับผมนี่ขวาซ้าย สูงต่ำแต่อุ้ยใครเหยียบเป็ดไปเนี่ย <laughs> เสียงแต่ซ้ายขวาไม่กล้าเบิ้ลอย่าพุ่ง <laughs> ไงเครื่องเงียบกริบเลยอะตอนขับนี่เงียบแน่นอนขออนุญาตดับเครื่อง จัดไปครับสำหรับเจ้า New Vespa GTS 150cc ปี 2015 จด 16 คันนี้ ทะเบียนโอนภาษี 67 49,500 เท่านั้นนะครับผม ตบมือ ขออนุญาตขายสดอย่างเดียวนะครับผม คันนี้สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ 1218309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC ยินดีรับสายหรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระราม2ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้านARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม Line @armutcc อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยครับแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงนะอยากจะดูรูปคันนี้รูปคันข้างหลังของเราคันไหนจัดไปเลยฮะถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ